มาเรื่องต่อไปกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ อดีต Miss Universe Thailand อย่างน้องแอนชิลีสกอตคามบิดชาลาน
อ๋ออำลาตำแหน่งไปเป็นที่เรียบร้อย
อำลาตำแหน่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเร็วๆนี้ค่ะคุณผู้ชม แม่ปุ้ยแห่ง ที พี เอ็น เนี่ยเขาบอกว่าน้องแอนชิลีสกอตแคมบริดจ์เนี่ยนะคะกำลังจะมีในส่วนของภาพยนตร์กับต่างประเทศด้วย
โอ้โกอินเตอร์
Go Inter เขาซื้อเราแล้ว
อ่า
Real Size Beauty
ถูกกระเพื่อมไปแล้ว
ถูกกระเพื่อมเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมขาต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กับการครองตำแหน่ง Miss Universe Thailand ของน้องแอนชิลีนะคุณผู้ชม ตอนที่รับตำแหน่งเนี่ยหลายๆคนก็ชื่นชอบ หลายๆคนก็บอกว่านี่แหละ คือตัวแทนของฉันเป็นในส่วนของการที่เรือนร่างในลักษณะแบบนี้ภูมิใจในเรือนร่างของตัวเองดีที่สุด
อืม
น้ำหนักตัวไม่ได้หนักที่หัวใคร
ถูกต้อง
แน่ อันนี้คือเป็น Real Size Beauty ของจริงคุณผู้ชม หลังจากนั้นน้องไปประกวดเวทีระดับโลกอย่าง Miss Universe ค่ะคุณผู้ชม แต่หลายๆคนเนี่ยบอกว่าน้องทำเต็มที่แล้วหรือยัง หลังจากนั้นค่ะ คนมีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆ นานาเยอะมากๆโดนบูลลี่บ้าง
อืม
โดนต่อว่าต่อขานบ้างนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าน้องแอนเนี่ยเขา strong มากๆคุณผู้ชม เขาบอกแบบนี้เลยนะคะ เขารู้สึกภูมิใจกับเรือนร่าง หรือว่ารูปร่างของตัวเอง เพราะรูปร่างของตัวเองเนี่ยนะคะก็คือเรียกว่าเป็นพลังของแอนมาจากข้างใน ในเรือนร่างของตัวเราเอง และสิ่งที่สำคัญค่ะตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมากับการครองตำแหน่งน้องบอกว่าใจหายมากกับการที่เราปฏิบัติหน้าที่แล้วนะคะแล้วก็มีการหมดวาระในรอบปี
อืม
นั้นๆเนี่ยแล้วก็คนใหม่นะคะ Miss Universe Thailand คนใหม่อย่างน้องแอนนาเสือก็ครอบครองตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว น้องแอนบอกว่ากระแสดราม่าแรงๆเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องเงียบนะ แต่มันคือแรงบันดาลใจที่สอนเด็กรุ่นใหม่ได้ว่าอะไรที่เราไม่โอเค
อืม
เราก็สามารถพูดออกมาได้เลย แต่พูดในแนวทางที่ยังคงให้เกียรติกันอยู่ อันนี้คือเรื่องจริง
จริง
นี่คือเกลียดกันด่ากันเนี่ยด่ากันได้ แต่คนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ด่ากลับก็เป็นสิทธิ์ของคุณ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะนิ่งหรือเลือกที่จะอธิบาย
อืม
หรือเลือกที่จะชี้แจงก็สิทธิ์ของคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณแล้วก็รักน้องแอนชิลีสกอตแคมบริดจ์ค่ะ
อ่ะ